นี่คือพี่เหงา เก้าพัน วิว ลงปุ๊บ ไม่กี่นาที มาเลย เก้าพัน วิว ลง Shorts นะคะ แต่ Shorts ได้ตังค์น้อย ลงคลิป ลงคลิป วิวไม่เยอะค่ะ แต่ลง Shorts เก้าพัน วิวค่ะ พี่เหงา อื้อหือ อื้อหือ กิ้งไปกิ้งมาเนาะ อื้อหือ กิ้งไปกิ้งมา พี่เหงา เก้าพัน วิว กินข้าวหน่อยไหมเรา โอ้โห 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 น่ารักที่สุด พี่เหงา เก้าพัน วิว หืม อื้อหือ น่ารักจังเลย เดี๋ยวถ่ายแนวช็อตมั่ง